สวัสดีนะทุกคน อยู่กับช่อง Sunplay LAC Channel Studio แล้ววันนี้จะมารีวิวชูกำลัง Monster นะ เมื่อคลิปเดือนก่อนที่แล้วจะเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งนะ แต่อันนี้ของอเมริกานะเนี่ย ไอคลิปที่แล้วที่ซันรีวิวไปอะของจีนอันนั้น ไม่เชื่อดู นี่ อันนี้ของอเมริกานะ นี่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย นี่ภาษาอังกฤษหมดเลย นี่ ภาษาอังกฤษหมด เพราะฉะนั้นนี่เป็นของอเมริกานะเนี่ย ซันเจอใน Shopee นะ เดี๋ยวซันจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปนะ โอเค งั้นเดี๋ยวมาเปิดกินกันเลยว่ะ เดี๋ยวนี่ฝาเปิดตรงนี้เป็นสีเขียวด้วย โอเค เดี๋ยวซันได้ยินเสียงเปิดนะ ใช้ไมค์โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเสียบไมค์ก่อน โอเค เสียบไมค์แล้ว โอเค มาเปิดกันเลยดีกว่า นะตรงนี้มันจะมีบุบๆหน่อยนะ นี่ ฝาเปิดอยู่ตรงนี้ ไม่รู้เล็บซันมีเปล่านะซันแกะเล่นหมดเลย เอา เดี๋ยวทำไมเป็นอย่างนี้นะ ทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย หอมไป ฝาเปิดเป็นอย่างเงี้ยสงสัยมันบุบแน่ นี่สีแตกต่างจากของ ฉันดูด้วยมันด้วยตาฉันรู้สึกสีมันแตกต่างจากจีนหน่อยนะ แต่ฉันมองในกล้องเนี่ย สีมันไม่เหมือนด้วยตาตัวเองเลย เห็นไหมไม่เหมือนนะเดี๋ยวมันชิมเลยว่ะ ซ่ากว่าของจีนกะ อร่อยอร่อย โอเค อร่อยนะ ใน Shopee มีขายนะช่อง คนขายชื่อว่า Monster Thailand นะถ้าใครอยากกินบ้างเนี่ยก็ไปสั่งเอาเองกันนะ เพราะงั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนขอกินนี่กันนะกิน Monster ของอเมริกากันนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามน้อง Sunplay LAC Channel Studio งั้นเจอกันคลิปต่อไป